สองตี
I'm going there. You would be target landed near me. Hold move. And fatal.
โอ้โห แกล้งกูปะเนี่ย
Sending an arc star.
ปืนแย่มาก
พร้อม
โมแซมเทอร์ตี้ อย่าคาดหวัง
They will be found. Arc star out.
มาแล้วข้างบนมา
บนหัวบนหัวบนหัวมา
Fire. Reloading. Shields are depleted.
ดูบนหัวให้
Recharging.
คือมันไฟกันในบ้านมันไฟกันในบ้านไฟกันในบ้านมาหน่อย
ไป
มา
I'm under fire.
โดนคะแนน
หยุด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 มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันตีเต็มหมดเลย
Recharging shields.
ตายตายตาย แตก
Reloading. Shields are depleted. Recharging.
แตก
ตาย
We routed that squad. Hardly a challenge.
ขอชิวหน่อยชิวหมดแล้วคิว
คาตาเลยกูอะหกตัวเมื่อกี้ สั่งถอยเลยเฮียหกตัว
Flatline here.
แล้วก็ขยันเจอเยอะซะด้วยอ่ะ
ก็มาสอนสิไม่ได้ยากนี่หว่า
ผมไม่อยู่หลังกูเสมอแหละ
กูโดนให้เอง ถ้ามึงอยู่หน้ากูเมื่อไหร่อะแสดงว่ากูดาว ไอ้เหี้ยขาดลูก ตาหกคน
Time to pick an upgrade and home. Standing by for care package.
อ๋อเอาไป เอาไปหมดแล้ว
มี flatline นะเอา flatline ดีกว่า
I now have an enhanced weapon.
แบตสี่เซลล์ยี่ห้า
ศูนย์
เยอะจังกูแบตหนึ่งขอหน่อยได้ปะล่ะ
ไป แบตห้าเซลล์ยี่ห้า
ยาเก้าเก้าป่ะ
แบตหกเซลล์ยี่สิบเจ็ด
แบตสูตร
เจอกันตู้ครับ
I have sharpened my skills.
อย่านะอย่า <laughs> ต้องสั่งเบรกเลยพี่
กูก็ต้องใช้
รีบบอกอ่ะอย่าอย่า
กูก็ใกล้แล้ว
ไม่ไม่รู้ใครเห็นก่อนบอกอย่าก่อนเลย
อย่าอีกอย่าอีกไอ้เหี้ยเห็นเหมือนกันนะ
รู้รู้ รู้อีกว่าคืออะไรอะ
เห็นเหมือนกันนะกูอยู่ใกล้กว่า
รีบเบรกรีบเบรกเลยเดี๋ยวหยิบเลย จะให้ผมก็ให้แบตคุณแล้วไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้ไปสิ
Half the squads remain. The field has been cleared and the true test begins.
แบตหกมันได้
A new kill leader. We have our
เรศอะ เปิดเจออันละแบตเนี่ยไอ้เหี้ย หอมคมแล้วไม่ไป
เอาอะไรอ่ะ
ทุนสาม
สามคูณสี่
เอาที่กูก่อนไหม
สามคูณสี่เอาหมด
เผื่อเปิดไม่ได้ เอาที่กูก่อนเปล่า
ไอ้เหี้ยมั่นใจดีวะ
Extended sniper magazine here.
เกมเชีย นี่ไว้ใจไม่ได้
Level three.
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาเอาเอา
นอกวง ไหนดูซิอาการเป็นไง
ของคมๆอ่ะ
Extra supplies. You would do well to use
โอ้ ย
โอ้สองสี่สัตว์เอ้ย
them.
คม เอ่อมีใครจะเล่นเอ่อมอนเตบิกทองไหม
อืม
ขอแบตสามเรียงกัน สวยๆของผม
Extended supply bin here.
เบน เบนจะทำอย่างนี้เบน
ฮัลโหลฮัลโหล
โว้ย
ไอสัตว์หูฟังแบตหมด เดินไปสักครู่ เปิดได้แบตหนึ่งมาสามรอบรู้ไหม
รอ โอ้
ไปดิ
แปดเจ็ดแบ่งได้
อุ้ย
มาสักอันสองอัน
มืดเกิน
สามอันสี่อัน
ไม่ขอหมดเลยขอขนาดเนี้ย
เอ๊ะ
ใช้ให้หมดเถอะที่มีอ่ะ
Repairing damages.
อุ้ย อาร์ เก้าเก้า โอ้โห โอ้ยลืมไปว่าจะจะจะเล่น
Replicator incoming.
อาร์ เก้าเก้า ทิ้งแม็กฟ้าไปซะแล้ว โอ้แหมพูดถึงแม็กแบ็กก็มาแหมมาได้
กี่โมดีวะไอ้เหี้ย
พูดถึงแม็กฟ้าแม็กฟ้าก็มา แหมไม่ธรรมดา
อวยตัวเองอีกแล้วเหรอวะ อยากโดนเซอร์ไพรส์อ่ะ ปุ้ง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 ดวง
ได้เดี๋ยวกูนอนก่อนเลย
เซอร์ไพรส์ไปอันนั้นอะ ดูดิไอ้นี่มันน็อกด้วยเดโว ยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
สิ
ชาร์จสักหน่อย
The ring is near. forty-five seconds remain. Wait,
กูมีแบกนะเผื่อใคร
I have crafting to do.
เก็บ
นี่แบบเหมือนกัน
ชิว
งอยแบกกูไป
ไอ้ไอ้คนนั้นแหละ
เดี๋ยวกูเก็บที่ชุบงอยแบกกู ไป
We have thirty seconds.
มามามา
Prepare.
เอาไหนอะอีแบกอะ
โยนมาให้แล้วนะโอ้
ไหนอะ ไม่เห็นปิงอะอ๋อ
โห หาไปกูไปเจอไอ้สัตว์
ก็ไม่ปิงอะเอาแล้วก็ไม่บอกว่าจะทิ้งกูก็นึกว่า จะโยนให้ตอนไอ้นี่ ตอนเก็บอันใหม่
เอ้ย
กูก็เอ๊ะทำไมมันเก็บอันใหม่แล้วมันไม่พ่นอันเก่ามาวะ ก็รออยู่
นอกกันอีกแล้วอ่ะ มึงไม่ได้ยินเฮียอะไรเลยนะ
ได้ยินเสียงเฮีย
มันอยู่ในวงเรามันเด็กนอกวงอ่ะ
The champion has proved unworthy of the name.
เด็กนอกวงเขาไม่มีสิทธิ์พูด
เด็กนอกคอกอะ
เด็กนอกวงเขาวิ่งกันตาแตกอ่ะ
ขู่คนละฝั่งเลยเฮียไว้ไปก็ได้ ชิบหาย
แปดสิบยังได้
โอ้ย
เอาสักหน่อยสักนิดสักหน่อย
อีกสองนี่มา
เจ็บไม่จบไม่สวยดูทรงละ
แบตในนู้นไอ้นู้นสามอัน
โอ้ ทั้ง airdrop ทั้งนั่น ไม่เคยจะเข้าข้างกูเอาไป
คุณสามนะ ไหนคุณสามผมอะ โอ้
เฮ้ย ไว้ดอกวะ เจอคนแน่
โอ้โหอันแดงนี่คือ ไว้ใจจัด เฮ้ยกล่องลี
ไอ้จีนนี่น็อกอีกแล้วเนี่ย โหหาเก่งดูดิดูดิจีนฆ่าคนเดียวเลย
ไม่เก่งก็ปูแล้ววะ
ตึงจ้า เนี่ย กูเห็นแม่งฆ่าได้อยู่คนเดียว
คิวลีเดอร์เก้าแล้วนะ
จะจบ
Repairing damages.
ว่ากูโดนมันลูกแม็กเดียวแน่เลย
คนรู้สึกได้
เฮ้ยนี่นี่นี่ ดาบ ไปกันแล้วมันไปกันแล้วจะจบแล้ว ตกแล้ว
ไอ้จีนโดนยิงตายวะ
I have reached the maximum level.
มีดาบปะ
Acceptable.
มี
ต้องดาบไปอ่ะจะจบแล้ว
โอ้โหโคตรไกล
I have chosen an upgrade.
ท็อปดาบไปจบแล้วตรงไหนก็ได้ข้างบน
ข้างบนข้างบน
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
Reality.
ข้างบนข้างบนบนมาแล้ว
เอาดิอยู่ข้างล่างไงท็อปเนี่ย
I'm under fire.
โอ้มัน
Recharging shield.
ตัวรับตัวนึงตัวรับตัวนึง โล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 แล้วโลแล้วโลแล้วโลแล้วท็อปไม่เอา
ดาวหนึ่ง
กูต้องกูเบนกู
โลมั่ง ดาว
ยอด
เออ
สวยจ้าสวยจ้า
เยี่ยม กูได้นอนสักที
สวย